สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเอ่อสำรวจปารีสในมุมที่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นกันนะครับ คือไม่ใช่แค่หอไอเฟล หรือว่าประตูชัย แต่เป็นโลกใต้ดินที่แบบซับซ้อนมากๆ ข้อมูลหลักๆของเราวันนี้มาจากบทความของ เอ็น จี ไทย ชื่อสำรวจโลกใต้ดินสุดลี้ลับ กลางกรุงปารีสที่มีทั้งสุสานงานศิลปะและรังหนู เราจะมาคุยกันตั้งแต่เรื่องสุสานใต้ดินรถไฟเมโทร ไปจนถึงระบบท่อระบายน้ำเลยครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าโลกใต้ดินของปารีสนี่เหมือนเป็นเอ่อกระจกสะท้อนประวัติศาสตร์ของเมืองเลยนะคะ มันเล่าเรื่องตั้งแต่การแก้ปัญหาสาธารณสุขสมัยก่อนนู้น มาจนถึงโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญในปัจจุบัน แล้วก็อืมยังเป็นพื้นที่ของวัฒนธรรมย่อยๆ ที่แบบน่าสนใจมากด้วยค่ะ
น่าสนใจจริง ๆ ครับ งั้นเราเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยไหมครับ ที่ค่อนข้างลึกลับหน่อย สุสานใต้ดินหรือ Catacombs ได้ยินว่าจริง ๆ แล้วมันเริ่มจากเหมืองหินปูนเก่าที่เขาใช้สร้างเมืองปารีสเนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะ เดิมเป็นเหมืองหินปูน แต่พอถึงช่วงศตวรรษที่ สิบแปด เนี่ย ปารีสเจอปัญหาใหญ่เลยคือ สุสานมันล้นเมือง
อ๋อ ที่มีเหตุการณ์กำแพงสุสานเลสอินโนเซนต์พังลงมาปี หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ เพราะฝนตกหนักใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตอนนั้นคือศพทะลักออกมาเลยเป็นเรื่องใหญ่มาก นั่นเลยเป็นจุดที่ทำให้ทางการต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ คือย้ายศพ เอาศพจากสุสานต่างๆ ทั่วเมืองเนี่ย มาไว้ที่เหมืองร้างใต้ดินนี้แหละค่ะ
โอ้การขนย้ายนี่คงไม่ง่ายเลยนะครับ
ไม่เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเจ็ดแปดหก ทำกันยาวนานมาก จนเสร็จจริง ๆ ก็ปี หนึ่งแปดหกศูนย์ เขาได้ไอเดียมาจากสุสานใต้ดินที่โรมนะคะ แล้วก็เอ่อมีการเอาโครงกระดูก หัวกะโหลก ประมาณ หก ล้านร่าง มาจัดเรียงเป็นผนังเป็นกำแพงเลย
หก ล้านร่าง ฟังดูเยอะมากนะครับ
ค่ะ มันกลายเป็นเหมือนอนุสรณ์สถานใต้ดินขนาดยักษ์ไปเลย เป็นวิธีแก้ปัญหาเมืองที่แบบ อืม กลายเป็นเอกลักษณ์ไปซะงั้น
ครับ กลายเป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญไปเลย แม้จะเปิดให้ดูแค่ส่วนเล็กๆ นะ ถ้าเทียบกับอุโมงค์ทั้งหมดที่ยาวเป็นร้อยๆกิโลเมตร เห็นว่าตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ กำลังบูรณะใหญ่เลย คาดว่าจะเปิดอีกทีปี สองพันยี่สิบหก นู่นเลยค่ะ แต่ก็นะคะ นอกจากส่วนที่เป็นทางการเนี่ย มันก็มีอีกโลกหนึ่งเลยคือพวกแคทฟิลเป็นกลุ่มคนที่เขาชอบแอบเข้าไปสำรวจอุโมงค์ร้างส่วนอื่น ๆ ที่ห้ามเข้านะคะ
อ้าว เหรอครับ แล้วเขาไปทำอะไรกัน
โอ้โห เยอะแยะเลยค่ะ มีทั้งไปพ่นกราฟฟิตี้ จัดปาร์ตี้ใต้ดิน หรือเคยมีข่าวว่าเจอโรงหนังลับ ๆ ด้วยนะคะ
โห มีโรงหนังด้วย
ค่ะ แต่ทั้งหมดนี้คือผิดกฎหมายนะคะ เขาห้ามบุกรุกมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แล้ว มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับพื้นที่ต้องห้าม หรือความต้องการแสดงออกนอกกรอบอะไรแบบนี้
อืม น่าคิดครับ พื้นที่ซ่อนเร้น แต่ก็มีชีวิตชีวาในแบบของมัน เอาละครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากเรื่องใต้ดินสุดลึก มาดูเส้นเลือดใหญ่ที่ขับเคลื่อนปารีสบนดินกันบ้าง แต่จริงๆ ก็อยู่ใต้ดินเหมือนกัน นั่นคือเมโทร รถไฟใต้ดิน เปิดตั้งแต่ปี หนึ่งพั พันเก้าร้อย นี่ถือว่าเก่าแก่มาก แล้วก็เป็นหนึ่งในระบบที่เอ่อหนาแน่นที่สุดในโลกเลย
ใช่ค่ะ แล้วเมโทรปารีสนี่มันมันไม่ใช่แค่ระบบขนส่งธรรมดานะคะ หลายๆ สถานีนี่เหมือนเป็นแกลเลอรี่ศิลปะย่อมๆเลย อย่างสถานีลูฟรีโวลีก็จะมีรูปปั้นจำลองจากในพิพิธภัณฑ์ลูฟวอร์มาตั้งโชว์
อ๋อ เคยเห็นภาพอยู่ครับ สวยดี
ค่ะ หรือสถานี Arts and Métiers ที่ตกแต่งเหมือนเราเข้าไปอยู่ในเรือดำน้ำทองแดงเลยแบบสวยมาก
แต่แน่นอนว่าเหรียญมีสองด้านใช่ไหมครับ คนใช้จริงก็คงเจอทั้งความล่าช้า หรือบางสถานีที่อาจจะเก่ามีกลิ่นบ้าง
ก็มีบ้างค่ะ เป็นเรื่องปกติของระบบที่ใหญ่และเก่าแก่ขนาดนี้
แล้วก็มีเรื่องเล่าแนวลึกลับด้วยอย่างสถานีผีสิงแซงมาตินที่ปิดไปแล้ว แต่ยังมองเห็นตอนรถไฟวิ่งผ่านสายเก้า
ค่ะ เพิ่มความเอ่อขนลุกนิด ๆ ให้กับเมโทรไปอีกแบบ แต่เขาก็พัฒนากันตลอดนะคะ มีสร้างสถานีใหม่ ๆ เพิ่ม อย่างพงเดบนดี แล้วก็ล่าสุดเลยช่วงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นี่เขาเอา เอ ไอ มาช่วยแปลภาษาที่สถานีด้วย อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวเต็มที่เลยค่ะ
ครับ ก็ต้องปรับตัวกันไป ทีนี้มาถึงเรื่องสุดท้ายแต่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือระบบท่อระบายน้ำ อันนี้เป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่เลย สมัยนโปเลียนที่ สาม โดยบารอนฮอสแมน กับวิศวกรเบลแกรน เพื่อแก้ปัญหาโรคระบาดอย่างอหิวาตกโรคใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ก่อนหน้านั้นระบบมันเอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอเจอโรคระบาดทีก็เรื่องใหญ่ คุณเบลแกรนเนี่ยเขาออกแบบระบบท่อ แบบท่อคู่เลย คือมีทั้งท่อน้ำดี น้ำเสียแยกกัน ใช้หลักแรงโน้มถ่วง แล้วก็ใหญ่มากนะคะ รวมๆแล้วยาวกว่า สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรเลย
สองพัน กว่ากิโล
ค่ะ เป็นสุดยอดงานวิศวกรรมยุคนั้นเลยที่ช่วยป้องกันน้ำท่วมใหญ่ให้ปารีสมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์
น่าทึ่งมาก ที่น่าสนใจคือเคยเปิดให้คนลงไปเที่ยวชมด้วยแหละครับ นั่งเรือนั่งเกวียนกันในท่อเลย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ปี หนึ่งแปดหกเจ็ด นู่นแน่ก็เป็นเอ่อแหล่งท่องเที่ยวใต้ดินอีกแบบหนึ่งไปเลยสมัยนั้น
แล้วมันไม่ใช่แค่ท่อระบายน้ำเสียอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ ในนั้นคือศูนย์รวมสาธารณูปโภคอื่น ๆ ด้วย ทั้งท่อน้ำดื่ม สายไฟฟ้า สายโทรศัพท์ สายเคเบิลต่าง ๆ อยู่รวมกันในนั้นเลย
เลือดใหญ่จริง ๆ ที่ซ่อนอยู่ใต้เมือง
ค่ะ แต่ระบบที่เก่าแก่ขนาดนี้พอมาเจอความท้าทายใหม่ ๆ อย่างเรื่อง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ฝนตกหนัก ๆ ทีเดียว ปริมาณน้ำมันเยอะเกินกว่าระบบเดิมจะรับไหว ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
อ๋อครับ แล้วก็ปัญหาคลาสสิกอย่างเรื่องความสะอาด หรือประชากรหนูที่เขาว่ากันว่าเยอะมากในท่อปารีส
ใช่เลยค่ะ พวกนี้คือความท้าทายที่เจ้าหน้าที่เอกูเทียหรือคนดูแลท่อระบายน้ำต้องเจอทุกวันเลยนะคะ งานหนักมากจริง
ครับ สรุปแล้วเนี่ยใต้ปารีสที่เราเห็นสวยๆ งามๆ นี่ มันมีอีกโลกซ้อนอยู่จริง ๆ นะครับ เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ นวัตกรรม แล้วก็ชีวิต ทั้งที่เปิดเผยอย่างกาตาโคม หรือสถานีเมโทรสวยๆ แล้วก็ที่ซ่อนเร้นอย่างเครือข่ายท่อระบายน้ำที่ซับซ้อน หรืออุโมงค์ลับของพวกกาตาฟิล
ขณะที่เมืองบนดินมันเปลี่ยนไปเร็วมาก ไอ้โลกใต้ดินที่เป็นเหมือนรากฐานเป็นประวัติศาสตร์มีชีวิตของเมืองเนี่ย มันจะปรับตัวยังไงต่อไป โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับความท้าทายใหม่ ๆ อย่างเรื่องเออสภาพอากาศที่มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มันจะเป็นยังไงต่อไป อันนี้น่าคิดจริง ๆ ค่ะ